สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ แนะนำตัวด้วยครับคุณ
ผมประดิษฐ์แสนกรุง
มาจากดาวไหนครับ
มาจากศรีสะเกษ
โอเควันนี้เราจะมาฝึกตัดผมผู้ชายกันนะ
ครับ
เออวันนี้ก็
ครับ
เราจะฝึกหัดตัดรองทรงต่ำนะ เราก็จินตนาการว่ารองทรงต่ำนะ กรอบทรงมันจะอะไร ต่ำใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่เกินหนึ่งหน้าหวีเล็กนะ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมโทรศัพท์ก่อน
โอ้ หยอดน้ำมันที่ใบมีดนะ หยอดทุกครั้งนะสักสามจุดนะสามหยด
ครับ
หยอดทุกหัวนะครับหมายว่าก่อนตัดก็หยอดครับ ทีนี้เราก็จะ จินตนาการว่ารองทรงต่ำนะครับ กรอบทรงไม่เกินหนึ่งหน้าหวีเล็กนะ นะครับ
ครับ
ต่ำๆทุยก็ทุยต่ำ นะ นะ ทีเนี้ย ช่าง
ประดิษฐ์
ประดิษฐ์เนี่ย ช่างประดิษฐ์เนี่ย อายุมากแล้ว หกสิบแปดใช่ไหม
ครับ
แนะนำให้ใช้รองฟัน เอารองฟันเบอร์หนึ่งครึ่งมา หนึ่งจุดห้า เลือกมา เอาสวมเอาไม่ทันแล้วเอาใหม่แต่เอาใหม่สวมให้พี่น้องก็ดูหน่อยดิสวมยังไงรองฟันอ่ะ
เอาฟันเบอร์หนึ่ง
เออ บอกว่าเบอร์หนึ่งครึ่งมาหนึ่งจุดห้า
อ๋อนี่
ขายไปห้าร้อย ฟันขึ้นฟันสูงเลยยกขึ้น เออเปิดเครื่อง รู้ใช่ไหมว่ากรอบทรงอยู่เนี่ย
ครับ
ตวัดไปเลย เบอร์อะไร เบอร์อะไรตอบ
หนึ่งจุดห้า
เดี๋ยว
หมูหนึ่งร้อย ว่าถ้าถูกสุดก็คือพันสองจะธรรมดาแต่ของเรามันต้องใช้น้ำยาของดี
พับหูพับหูมาข้างหลัง แล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
พันห้านี่คือรวมคอร์สไปแล้ว
แล้วก็ตวัด เลี้ยว เลี้ยวขวา โอเคไหมเห็นกรอบทรงไหมเนี่ย
เห็นแล้วครับ
อ่ะทำดิทำเองเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัดไถลมดิไถลมดิ ไถซ้ำรอยเดิมที่ผมไถเมื่อกี้เนี่ย พับหูไปข้างหลังสิครับพับไปเนี่ย เดี๋ยวอันนี้มันดึงหูลงมาพับไปข้างหน้าใช่ไหมอันนี้ก็เรียกว่าพับไปข้างหลังใช่ไหมครับ
ครับ
ให้ช่างประดิษฐ์พับไปข้างหลังเอาพับ เออ ไม่ใช่ดึงหู ชินกับโดนเมียดึงหูหรือไงเนี่ย เคยดูเคยโดนเมียดึงหูไหม ช่างประดิษฐ์
ยังครับยังไม่เคยโดน
เออไปโดนซะ เดี๋ยวมืออ่อนๆนะอย่าขืน มืออ่อนๆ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 อย่าขืนอ่อนๆให้มืออ่อนๆ นะเออสวัสดี เลี้ยวขวา อ่ะพอมาข้างหลังพับหูมาข้างหน้า พับหูมาข้างหน้าไถไขว้มือเนี่ย ยกมุมด้านซ้ายขึ้นนะ ลงน้ำหนักที่มุมด้านขวาไถขึ้นไปเลย โอเคไหม มันถึงจะได้กรอบทรงมาแค่นี้ ตะแคง พอแล้วก็ตวัดขึ้นมา ตวัดไป ทำไปต่ำๆนะ ตวัดเลยดี ดี ลองฟันไปเลยเนี่ย
หนึ่งจุดห้า
อืมหนึ่งจุดห้าไปตวัดไป ไปตวัดไป เออ ตะแคงบิด พับหูไปข้างหน้าดิเออ ดี ไถอีกหนึ่ง เนี่ยหนาอยู่ ไถเลย ไถอ้อมหู พับหูไปข้างหน้าแล้วไถเลย เห็นไหมตวัดขึ้นไปเลย ไปทีนี้ไถ จำได้ไหมว่ากรอบทรงอยู่นี่ ไถขึ้นไปพอถึงกรอบทรงตวัดออก เนี่ยตวัดขึ้น เอาอีก แล้วก็เลี้ยวซ้าย บิดซ้ายบิดอย่างนี้ โอเคไหม แล้วก็เลี้ยวขวา พับหูไปข้างหลัง มาทำเอง คิดเองเออเองนี่ ดี นั่นแหละ อ่าพอแล้วไปเอาเบอร์หนึ่งมา ไปเก็บตีนผมเลย เก็บตีนเก็บตีนผมเบอร์หนึ่งตวัดเลย ตวัดขึ้นไปนิดเดียว เซนหนึ่งอ่ะ มือมือโป้ซ้ายเดี๋ยวดึงหนังดึงหนังให้ตึงดึงตรงเนี้ยดึงลงไป ดึงหนังให้ตึงนิดนึงอย่าไปบีบเขาแรงเดี๋ยวแก้มเขา หลุดอีกประมาณนี้ เห็นไหมแล้วก็ บิดข้อมือบิดข้อมือใช้มุมด้านซ้ายเกี่ยว เห็นไหมเกี่ยวตรงขมับนะ ก็ตวัดขึ้นเลย โอเคไหมพับหูมาข้างหน้า ถ่ายเหมือนเดิมอ่ะจำได้ไหม เน้นเบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่งเก็บตีนผมอ่ะ ขอบทรง อืมพอแล้วทีนี้ก็ตวัด ตวัดขึ้นไปเส้นหนึ่งจากตีนผมนะตวัดไป รอบหัวเลยอ่ะ ดี นั่นแหละ ดี อืม เดินก้าวขามาเออก้าวไปทางขวา ขยับทีละก้าวทีละก้าว ก้าวขาไปทางขวาเออนั่นแหละดี ขาอย่าตาย ดี ดี พับหูมาข้างหลังดึงมา แล้วก็เลี้ยวสิครับเลี้ยวเลี้ยวซ้าย ซ้ายเออ ไถตั้งแต่จรขึ้นมาไถตั้งแต่จรขึ้นมาไถตั้งแต่จรขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย เนี่ย นิดเดียว ถอยดิถอยดิถอย ถอยออก ถอยให้ดูเลยตะวันนี้ ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
ได้ยินเสียงจิ๊ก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 
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
วางมือมีดหรือวางให้มัน ใช้มุมด้านขวาวิ่งขึ้นไปใช่ไหมมุมยกมุมด้านซ้าย วิ่งไป เห็นไหม เราวันนี้เราฝึกวางใบมีด ฝึกใช้รองฟันแล้ววางใบมีดให้มันถูกต้อง นะมันจะได้ง่าย อืม เรา ศูนย์จุดห้า มาเก็บตีนผม นั่นแหละไปตวัดตีนผมอย่างเดียว ไปเข้าไปเลย ดี เอาละไถอ้อมหูเลย เอาพับหูมาข้างหลังสิครับพี่น้อง พับไปข้างหลังไม่ใช่ดึงหูลงมา นั่นแหละ เก็บตีนผมเลย นั่นแหละพอ มาข้างนี้ก็ตะแคงเต็มต้นขวา นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว แล้วก็ตวัด ก้มหัวลง ตวัดนิดเดียวตวัดตีนผมนิดเดียวไปรอบหัวเลย ไปไปเดินไป ก้าวขาไปก้าวขาไป ก้าวขาไปก้าวขาไป ขยับไปทางซ้ายดี ดีดีดี นั่นแหละ เราใช้รองฟันกี่เบอร์ครับเนี่ย
สามเบอร์ครับ
มีเบอร์อะไรบ้าง
มีเบอร์หนึ่ง จุดห้า
เออ แล้วก็เบอร์อะไร
แล้วก็ เบอร์หนึ่งจุดห้าแล้วก็เบอร์เบอร์หนึ่ง
เออแล้วก็เบอร์อะไรปัจจุบัน
แล้วก็ศูนย์จุดห้า
เออเก็บกินผมใช่ไหม
เก็บครีมผม
เราฝึกหัดตัดทรงอะไร
รองทรงต่ำ
ทุยอะไร
ทุยต่ำ
ดีมาก ถือว่าความจำยังดีอยู่ อ๋อพอแล้ว เจ็บนิดนึงเอานิดนึงนิดนึงนิดนึง
อะไร
การหันมา ดูไม่นอน
ทีเนี้ย เราจะต้องมีการเก็บขนอ่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องถอดรองฟันไหม
เอาออก
ก็จัดการเลย คิดเอง ตัดเลย
คมต่ำเหมือนเดิม
อะไรนะ
คมเนี่ย
คมอะไร
เนี่ยมันสั้นอยู่
เขาเรียกว่าใบมีดปกติ
ปกติ
เออใบมีดเขาเรียกว่าฟันศูนย์อ่ะเปิดเครื่อง ไถขนอ่อนทิ้งไหมเนี่ยขนอ่อนพวกเนี้ยพวก
ครับ
คนที่อยู่หน้าเขาเนี่ยไถทิ้งเลยเนี่ยไถขึ้นไปเนี่ย ไถขึ้นไปเลยพอถึงกลางมือหูตวัดขึ้นใช่ไหมครับกลางมือหูอยู่นี่ใช่ไหม
ครับ
ไถ ไถฟันชิดไถตวัดขึ้น เห็นไหมตรงเนี้ยขมับก็เลย ตั้งมือมีดแล้วก็อะไร เลี้ยว ให้มันโค้งเป็นรูปตัวอะไร
ตัว R
ตัว R เก่งมาก เห็นไหม
ครับ
แล้วก็ปากเป่าออกที่ตรงเนี้ย มีไม่มีไหมเออถ้ามีก็ปัดกวาดหน่อย พอทีเนี้ยเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยที่มันยาวเนี่ย
เห็น
เอียงใบมีดเข้าไปใช้มุมด้านไหน
ด้านขวา
เก็บใช่ไหม หายัง
หายครับ
พับหูลงมา พับหูลงมาแล้วก็ใช้มุมด้านซ้าย เมื่อกี้ใช้ด้านขวาใช่ไหมด้านซ้ายด้านซ้ายเกี่ยว เก็บโค้ง โค้งมืออ่อนนิดนึง เออมือจะแข็ง ถ้าแข็งเราจะให้ไปชกมวยนะ นิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใบมีดขึ้นเยอะๆตั้งเยอะๆถ้าไปเอียงอย่างเงี้ยมันจะกินข้างบนเนี่ย
ครับ
ตั้งมีดเนี่ยเรียกว่ากันขอบนะ โอเคไหม
ลอง
อืม อ๋อ อืมเลี้ยวช้าๆเลี้ยวเร็วจนหูก็หายอีก ฟันศูนย์ ยกกันยกขึ้น คว่ำไปเรื่อยลง คว่ำจิกลากลง เห็นไหมพับหูลงมาสิครับ จิกลากลงจิกลากลง จิกลากลง จิกลากลงเอาทำสิ
ไม่แรงครับ
ทำซ้ำรอยเดิมผมเนี่ย
อ๋อ
ทีเนี่ยจิก เออ ดี ดีข้างล่างพลิกปัตตาเลี่ยนขึ้นมา ไถขนอ่อนทิ้งหลังใบหูไถทิ้ง ไถขึ้นมาเนี่ยไถขึ้นมาไถถึงถึงถึงติ่งหูใช่ไหม ไถถึงติ่งหูแล้วหยุด อ๋อไปเดินไปก้าวขาไป ดึงดึงกระดาษลงมา ไถทิ้งแล้วก็เดินก้าวขาขวาไปด้วย เออ ขยับไปเรื่อย ดี ดี นี่อย่าขึ้นไปถึงพินผมนะ
ครับ
ไถตรงนี้นิดเดียวพอ เออไปเดินไปก้าวขาไป ก้าวขาไป ดี ก็ผลักหัวลูกค้าไปข้างหน้านิดนึงให้เขาก้มหัวลงนิดนึงใช่ไหมแล้วก็ดึงกระดาษลงมาขนอ่อนมันจะซ่อนอยู่ตรงนี้ ดี ไป พอพอพอขนอ่อนเนี่ยตรงนี้เนี่ยไถเลยเนี่ย ไถตรงนี้ไถทิ้ง ไถแล้วก็หยุดใช่ไหมหยุดที่ติ่งหูอย่าตวัดขึ้นนี่ ถ้าตวัดขึ้นหูขาดอีก อ๋อ ทีนี้ก็อะไร เนี่ยพับหูไปข้างไหนพับหูไปข้างหลังใช่ไหม แล้วก็ใช้มุมด้านไหนตอบ
หันซ้าย
มุมด้านซ้าย เก็บใช่ไหม เก็บออก ไถไปถึงกลางมือหูก็หยุดเนี่ย
ครับ
ทำ ดี ดีพอแล้วก็พับหูมาข้างหน้า แล้วก็ตั้งใบมีดขึ้นเห็นไหมสายตาเราต้องอยู่นี่ ใบมีดด้านขวาใช่ไหมเนี่ยเกี่ยวดิ เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว เพื่อมาคอนเน็กบริเวณ กลางใบหูเนี่ย คว่ำใบมีดลง คว่ำลงมาแล้วก็ฉีกลากลง ฉีกลากลง ฉีกแล้วก็ลากลง ฉีกแล้วก็ลากลงเอาทำที ทำเลย ดี เอาพอ ไปกันจอเนี่ย ไถคนอ่อนทิ้งไถขึ้นมา ไถเหมือนทางซ้ายที่ผมบอกเมื่อกี้จำได้ไหม ไถถึงไหน ถึงไหนแล้วตวัดออกถึงไหน
ครึ่งหู
กลางใบหู
กลางใบหู
เอาไถขึ้นมา ดี นั่นแหละ อ้าวทีนี้ตรงขมับเนี่ยแล้วก็ตั้งใบมีดใช่ไหม ตั้งใบมีดแล้วก็เลี้ยวใช่ไหมเนี่ย เลี้ยวไปรูปตัวอะไรตัว ซี
ตัวสี่
เอาทำทำเองทำเอง ทำไปเลย ดีเอาอีกรอบดิสงสัย ดีพอแล้ว ช่างประดิษฐ์ศรีสะเกษเรียนตัดผมชายวันนี้วันที่สามนะ ช่างใหญ่ให้เขาฝึกใช้รองฟันนะครับ วางใบมีดให้ถูกวิธีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ส่วนบนเนี่ยเรายังไม่เรียนกันเลยก็ให้ดูกันแค่นี้ นะ จำได้ไหมใช้รองฟันกี่เบอร์ทบทวน
ก็เบอร์หนึ่งจุดห้า
ครับขึ้นทรงใช่ไหม
แล้วก็ ขึ้นทรง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
แล้วก็ใช้รองฟันเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเก็บนวลใช่ไหมทำนวล
ครับ
แล้วก็ใช้เบอร์อะไรต่อ
ศูนย์จุดห้า
เก็บตีนผมเก็บบริเวณท้ายทอยใช่ไหม
เก็บตีนผม สายตอย
ให้มันอะไรให้มัน ให้มันนวลนวล
ให้มันนวลขาว
ให้มัน soft นะ ไม่ขาวทีเนี้ย
ไม่ขาว
นะเพิ่มเติมนะมาดู ใช้หวีเล็กนะสไลด์ มีอะไรมียกรอย นะช่าง บัณฑิตเขายังไม่ได้ ไม่ได้เรียนเลย เรื่องหวีนะ ก็ให้ดูกันแค่นี้ครับพอได้เป็น แนวทางนะครับในการอะไรเรียนตัดผมชายนะ นะประมาณนี้ ไหมเราใช้หวีเล็กเก็บรายละเอียด เกามาดูขอบตรงนี้ขอบตรงซูมมาใกล้ๆ ตรงนี้มีก็เกา ไม่ให้มันดีดเนี่ย นะในส่วนของ ด้านข้าง ก็ลอยๆปาดออก นะ เนี่ยยกรอยถ้าเราตัดจริงๆอ่ะ นะตัดออก ชื่อทรงอะไรครับช่าง ประดิษฐ์
รองทรงต่ำ
ชื่อทรงอะไรรองทรงต่ำคุยอะไร
ทุยต่ำ
คุยต่ำนะ
ครับ
ตัดยากไหม
ก็ ก็ยังยากอยู่นะ
เห็นไหมเก็บเห็นไหมใช้หวีเล็กเก็บ นั้นเดี๋ยวช่าง ประดิษฐ์ก็จะได้ใช้หวีเล็กในการเก็บนะ เก็บผมส่วนบนเห็นไหมที่มันเป็นปีกอ่ะ เพราะใช้รองฟันไถมันออกไม่หมดเลย มันต้องใช้หวีล็อกไว้ นะ ไปลอยแล้วปาดออกไปลอยแล้วปาดออก เอียงหวีไถ เห็นไหมเนี่ย ไปหน้ามาหลังได้เลย เห็นไหม แล้วก็เกา ถ้าไม่ชำนาญก็จะเกาเดี๋ยวมันพลาด ขออวยพรให้ช่างประดิษฐ์ ศรีสะเกษตัดผมเก่งวันเก่งเอาวิชาความรู้ที่ช่างใหญ่มอบให้เนี่ยเอาไป ทำมาหากิน โดยสุจริตเลี้ยงครอบครัว
เลี้ยง
แล้วแล้วก็เลี้ยงตัวเอง
เลี้ยง เลี้ยงตัวเองด้วย
นะครับแล้วก็ก็ซื้อหวยไหมเนี่ย
ครับ ก็เมื่อเช้ามาเอาใบหนึ่งร้อยหนึ่ง
ใบหนึ่ง แทงไฮโลไหม
ให้เราไม่เป็นการพนันผม
ทุกชนิดไม่เอาบุหรี่สูบไหม
ไม่ไม่ชอบบุหรี่ไม่สูบ
นินทาชาวบ้านไหม
ฮะ
นินทาชาวบ้านไหม
ผมไม่มีผมไม่ชอบ
ไม่ชอบนะ
ไม่ชอบ
โอเค ก็ขอให้ตัดผมเก่งวันเก่งคืนเป็นไปตามธรรมชาตินะ
ครับ
นะครับก็มีทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะแต่ว่าช่างประดิษฐ์เนี่ยมาแบบมากระดวงอะนะครับ
ครับ
นายแบบอ่ะเขาก็มาให้ตัดโดยที่ไม่นัดนะ ถ้าจะไม่ตัดมันเสียโอกาส ใช่ไหมมันเสียโอกาส นักเรียนช่าง ช่างใหญ่ก็เลยให้ตัดนะนะครับ ก็วันนี้เป็นการตัดแบบ ง่ายๆ นะครับค่อยๆพัฒนาฝีมือไปนะครับมือมันจะแข็งอยู่ มือของนักเรียนช่างยังแข็งอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่ก็จะปรับให้มันอ่อนลงครับ จนกว่าจะใช้ได้นะครับ ใช้เวลาไม่ถึงสามสิบนาทีนะ ผมตัดแบบนวลคืนธรรมชาติง่ายๆตัดแบบเนี้ย เดี๋ยวผมส่วนบนเดี๋ยวสอนซอยอีกทีหนึ่ง ให้พอได้รู้ทรง ว่าอ๋อรองทรงต่ำมันตัดอย่างนี้ ลูกค้าสั่งอะไร สั่งตัดรองทรงต่ำให้นึกถึงวิธีการตัดแบบนี้
ครับ
นะง่ายๆนะ
ฮะ
สภาพเส้นผมมันจะอาจจะเส้นเล็กเส้นใหญ่
ฮะ
ชี้นะครับก็เอารองฟัน จวดจาดจวดจาดไปเลยมันง่ายนะครับ ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะขอให้สู้ๆ
สู้ครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ก็หกสิบแปดคงจะขึ้นมาอีกหน่อยแล้วมั้งใกล้จะหมดเดือน
ก็รับสอนเป็นกรณีพิเศษนะเห็นความตั้งใจ นะครับถ้าขาแข้งไม่ดีไม่ไหวก็
<laughs> ดีอยู่ครับ
ให้ไปเลี้ยงหลาน
นะผมยังหลานโตแล้วครับ
ถ้าช่างใหญ่ไม่รับสอนเสียใจไหม
โอ้ยผมไม่รู้จะไปยังไงแล้วทีนี้
เหรอมันมืดเลยเหรอมันมืดมันมัน
<laughs> ครับมัน ก็
มันสิ้นหวังเลยเหรอ
มันก็ไม่ถึงสิ้นหวังหรอกมันก็ ตั้งใจไว้แล้วมันก็ไม่ถึงขั้นที่ว่าจะหมดหวังไง ครับ ถ้าช่างใหญ่ไล่กลับบ้านก็ไม่รู้
อืมอืม
ก็ไม่
มัน จะคงเป็นเป็นตาแก่นั่งซึมเศร้าเหงาอีกใช่ไหม้
คงจะ โอ ยมัน
ไม่รู้ทำอะไร
ไม่ต้องการอะไรแบบนั้น
เหรอ
<laughs> ครับ
เอาเอาสู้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 นะหวังว่าได้วิชาเยอะนะวันนี้
อืม สู้สู้สู้ หวังหวังว่าช่างใหญ่คงไม่ไล่แน่ละถึงขั้นนี้แล้ว มาสามวันแล้วไล่ผมก็ไม่ไปแล้ว
<laughs> ไล่ก็ไม่ไปแล้วไปอยู่แถวๆนี้แหละ
อ่า
โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอยากจะเรียนตัดผม ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามามีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนหนึ่งนะมีค่าเราเรียนนะ ค่าใช้จ่ายมีสามส่วนมีค่าเราเรียนส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองจะเป็นค่าอุปกรณ์การเรียนส่วนที่สามคือนายแบบ ของหุ่นคนจริงที่จ้างเข้ามานั่งให้นักเรียนช่างได้ตัดชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งชั่วโมงหนึ่งทรงนะหนึ่งทรงหนึ่งร้อยบาทนะครับอาจจะวันนี้ อาจจะจ่ายไปกี่ร้อยเนี่ยวันนี้
หัวหัวเดียว
วันนี้จ่ายไปร้อยเดียวใช่ไหม
ครับหัวนี้ก็
วันวันเมื่อเช้านี่จ่ายไปกี่ร้อย
ยังไม่ได้จ่ายยังไม่ได้ตัด
ข้าวยังไม่ได้ตัด
อ๋อวันเช้าเช้าไม่ตัด
ข้าวเรียงกันไกล
ใช่
โอเควันนี้ได้จ่ายสองร้อยเนี่ย นายแบบตกลงกันไปแล้วสองร้อยแต่เราจะตัดสามทรงเลยดีไหม
ก็ดีไหนๆก็ได้ขึ้นรองทรงต่ำแล้ว ก็น่าจะมีสองสามไปด้วย
โอเควันนี้ลาไปก่อนฝากไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใจสู้ถึงเลยนะใจอ่ะ